ก็สมจุงกะสวัสดีแมวบองโปนกรุบกรุบขเนียด้วยนะครับ สวัสดีเป็นภาษาบ้านผมก่อนละกันนะฮะอีสานใต้บ้านผมภาษาท้องถิ่น วันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านอะไรนะฮะตำบลตากูอำเภอขวาวซีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์อยู่กับเท่าแก่แม็กนัมเหมือนเดิมครับผมของเข้าก็ต้องรีบตีลังกามาจากบุรีรัมย์เลยครับผมมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชม สนใจสินค้าเบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อย โทรมาอย่างเดียวก่อนเด้อพี่น้องค่อย add ไลน์ นะฮะ เยอะครับผมวันนี้นี่นะครับมีทั้งแหลมมีทั้ง power tap ก็มีมิกเซอร์มอนิเตอร์สายไฟนู่นเท่าแก่ผมกำลังนั่งเลือกอยู่ครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับผมที่อยู่คู่กันด้วยละกันครับ
กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนทางช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
ครับเท่าแก่เคลียร์หาอะไรนั่นนะ
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> เอ็งกุ้ยเถอะโอ้ยนี่
นี่กำลัง
โอ้
เคลียร์สายอยู่ตอนนี้นี่
เอา
ระบุนระเวียครับ
โอ้อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ สายไอ้ที่เขาใส่ไฟปิงปองอ่ะพี่น้อง
ไฟเต็นท์ไฟปิงปองเนาะ
โอ้นี่อ่ะ
มีขั้วให้
ตามสภาพเด้อเอาไปบิ้วกันอีกนิดนึงนี่แต่ว่าเขารัดในส่วนของผ้าเทปอะไรมาอย่างดี
ครับ
ไปเช็คดูก่อนเด้อพี่น้องว่ามันมีรอยขาดตรงไหนไหมแต่โดยรวมดูไปแล้วก็ไม่มีนะเนาะพี่เนาะ
ครับเขาใช้งานอยู่ของเขาใช้งานอยู่
ยาวนี่30 เมตรขึ้นแน่นอนครับผมนี่เนาะอาจารย์
ครับน่าจะประมาณนั้นนะครับประมาณ
ยาวนะ นี่อ่ะตรงนี้มี รวมบ่หรือแยกกอง
เอากองนี้เลยกองนี้เลย
กองนี้หมดเลย
1 2 3 4
<coughs> อู้
3น่าจะ
ยาวอ่ะนี่
เยอะครับนี่เยอะอยู่
โอ้ไฟเต้นจบเลยนี่
ไฟเต็นท์ไฟปิงปองมั้งเนาะน่าจะ
ครับ ใส่ได้ครับโอ้ขวดนี่ก็ขวดละ10 บาทแล้วนะนี่
<laughs> ขวดละ10 บาทครับ
15 บาทนู่นแล้ว
<laughs> ครับ
เอาหมดนี้เลย
1,000ครับ
1,000
ครับ 1,000 บาท
4 เส้นนี่เลยนี่โอ้ 4กองนี่เลยเอา
นะ นี่ตามนี้เลยครับ ตามรูปครับ
นี่ล่ะอันนี้ไฟทางบอก
ไฟทางครับ ไฟทางเป็นสาย
ปลั๊กพร้อม
ครับปลั๊กมีปลั๊กเสียบครับ
โอ้นี่ โอ้นี่เขาทำอย่างดีเหมือนกันนะเขามีไอ้ตัวเนี่ยครับ
ครับ
ตัวเขาเรียกอะไรดอกฉนวนหุ้มให้
ครับ
สายเป็นสายดำด้วยพี่น้องแบบนี้ปลอดภัย
ครับ
ส่วนจะยาวจะสั้นยังไงก็ไปตัดไปแต่งกันเอาเองแล้วกันน่าจะ100 เมตรนะตัวนี้
ประมาณ100นะครับเพราะว่า
เนี่ยครับผม
ประมาณ100 เมตร
ขาดเหลือนิดหน่อยมองด้วยตาเปล่าครับเป็นการกะคาดคะเนเอาขายเท่าไหร่ลูกพี่
ตัวนี้ก็ 1,000 บาทครับ
1,000 บาท
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเหยียบแล้วนู่นนะตีนเป็ด
โอ้ตีนเป็ดตัวละ80 บาทครับ
มีทั้งหมด2 4 6 6 ตัว
มีหลายตัวครับมีหลายตัวอยู่
มีเยอะเลยบ่
ครับมีประมาณน่าจะถึง20 ตัวได้อยู่
ยาว60ทุกตัวเลยบ่
ครับประมาณนี้ครับยาวเนี่ยเท่านี้แหละ
นี่ครับผม80 บาท
ครับตัวละ80 บาท
นั่งร้านไปยัง
ทางร้านเหลืออยู่3 ชุดครับ
3 ชุด แบบ โอ้แบบหนาเด้อพี่น้อง อุปกรณ์ครบไหมลูกพี่
ครบครับครบ
สวยเลยเนาะไม่มีสนิมเลยนี่ครับพี่น้องอาจจะมีน้อยครับเนี่ยก็คือมันไม่ได้ผุเลยครับสวยเลย
ครับสภาพไม่ตก
เหลืออยู่3ชุด
ครับ
ชุดละ
1,100 ครับ
1,100 บาทตัวนี้แบบหนาเด้อ
ครับ
กระแชงอาโล
แทงอะโล
โอ้โหสุดยอด
ดู ถอดออกถอดตุด
นะครับตัวนี้เป็น MNE Hon นะครับยี่ห้อไม่แน่ใจว่ารุ่นเดียวกันไหม มีเหล็กค้ำปากเป็นพลาสติก พลาสติกหรือเหล็กลูกพี่ เขาเรียกอะไร <laughs> พลาสติกเลยเนาะ
พลาสติกครับนะ
พลาสติก
เดี๋ยวเคาะดูอันนี้
นี่
พลาสติกนะ
ตูดจะเป็นแบบนี้อบอ้อม
ครับ
ฝั่งนู้นก็น่าจะคล้ายๆกันมั้ง
เหมือนกันครับน่าจะเหมือนกัน สี่ตูดเหมือนกัน
สีตูด
ครับ
สมบูรณ์ไม่มีปากแตกนะเนาะไม่มีแตกนะดูโดยรวมเดี๋ยวดูให้พี่น้องก่อนไม่แตกนะครับพี่น้องนี่สวยเลยครับผม
ไม่แตก ไม่แตกไม่แตก มีขอบโครงเหล็กให้เรียบร้อย
ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวอันนี้ได้อันละกี่บาท
อันละ 2,500 ครับ500 บาท
2,500 บาท
ครับ
แบบนี้ถ้าอยู่ไกลส่งได้ไหม
ส่งได้ครับส่งได้
เนาะห่อได้อยู่ค่าส่งหลังใหม่
ค่าส่งหลังใหม่ครับ
2,500 พี่น้องสวยๆแล้วนะครับตัวนี้ไม่มีแตกนะครับนี่สภาพปากสวยมาก นี่ครับผมใครหาอยู่ ของช่างน็อตไหมนี่
ครับผม
อเมซอนบ่
ครับเมซอนช่างน็อต
วู้เนี่ยครับผมตัวนี้เป็นอเมซอนสภาพโดยรวมตะแกรงยังสวยงามอยู่ ว้าจานเนาะ
ครับ มี6ใบครับ6ใบ
ไม่มีถลอก
ครับ
โอ้ยทำไม่มีถลอกมีถลอกแต่ว่า
<laughs>
ไม่มีผุไม่มีบวมนี่นะจะเหลือนี่ไม่ถลอกนะ
ครับ
เนี่ยครับผม ไม่มีมือจับนะเป็นฮอนโหลด
ครับ ออนโหลดครับออนโหลด
ด้านหลังมี นี่ครับผม
นี่ด้านหลังทางนี้อาจารย์
อ๋อโอ้เนาะไปลำบากเหลือเกินอยู่ฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนี้ง่ายจนเนาะ
ครับ
อ๋อมันมีทั้งสองทั้งสี่เลยอาจารย์
ครับ
สลับกันเอา
ครับ
เนี่ยใหม่มากครับพี่น้องนี่ อ่ะ6ใบอเมซอนปากโหลดใบละ
ตู้เปล่าใบละ 3,000 บาทครับ
3,000 ถ้วน
ครับ
12 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น2x2
ครับ
ของช่างน็อตใครเร็วใครได้ โตะไหม
ครับโต๊ะครับ
ทำไมมัน
โต๊ะสภาพไม้มันจะไม่ค่อยงาม
โค้งๆนิดนึง
เหมือนมัน
ไม้เป็น15 มิลหรือ20เนี่ย
น่าจะ
น่าจะ15นะ
15เนาะ
อ่ะแล้วก็ขาเป็น
ขา สแตนเลส
สแตนเลสมีชุดเดียวป่ะวันนี้โต๊ะมีเยอะไหม
ครับ โต๊ะมีชุดเดียวครับ
โอ้วันนี้ได้โต๊ะชุดเดียว
ตามมันได้ครับ
นี่อ่ะเม็ดยี่60 80สภาพโดยรวมใช้งานได้
ครับ ครับใช้งานได้
กี่บาท
800 บาทครับ
ตัวนี้800 กระดานอาจจะ
ครับ กระดานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับ
สายก่อนไหม
สายครับ
เป็นสาย ลำโพง
ครับเป็นสาย BCT เนาะเป็นสายลำโพง
ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็น2เลยนะ
ครับ
ไม่ใช่4ด้วยพี่น้อง
เป็นสาย2คอครับน่าจะเป็นเบอร์ 1.5 นะเพราะว่าเบอร์มันลบหายหมดผมไม่รู้เป็นเบอร์อะไร ก็มีหัว
โดยรวมผมว่า20 เมตรขึ้นอ่ะ
ประมาณครับประมาณนั้นแยกประมาณครับ
ผมกะเอาเด้อเนาะอาจารย์เนาะพวกเรากะเอาให้
ประมาณ ครับ
มีอยู่3พวงตรงนี้
ครับตัวนี้มี3พวง
พวงละ
เอาเหมาไป3ไปเลย เหมา3ไปเลยเอา600 บาท เอา
3พวงนี่600 บาท
ครับกล่องนี้600 บาทครับ
พี่น้องคุ้ม นี่ล่ะ
ตัวนี้มีคนเอาแล้วครับ
โอ้ตัวนี้ปิดแล้วนี่พี่น้องรีบเลยคุ้มครับผม
ไปแล้ว
สายพ่วงหลังแบ่งไหม กองเลย
ยกไปเลยครับ
นี่เอา
13 เส้น
ครับ
มีอยู่ผมนับเมื่อกี้มี13 เส้นนะ
หัวก็ตามนี้เลยเด้อพี่น้องไปเช็คดูเองใช้ได้หรือเปล่าแต่เขาก็ใช้ได้แล้วเพราะว่า
ครับ ครับ ใช้ได้ครับเขาใช้งานอยู่ครับ 13 เส้น เอา500 บาทพอกล่องนี้
500 บาท
ครับ500 บาท
โอ้คุ้มครับพี่น้องอันนี้เป็นลูกค้ามือเดียวไหมลูกพี่
ครับลูกค้ามือเดียวใช้งานมือเดียว ครับผมพอดีผมเหมาชุดนี้มา
อ๋อนะฮะ โอ้ไม่ต้องห่วงครับ
กับชุดนี้แหละนี่ครับ
ขาวๆข้างหลังอเมเจอร์แน่นอน
อเมเจอร์ตัวนี้ติดจองนะครับเขามัดจำไว้แล้ว
นานโอ้เสียดายแท้
พอดี ลูกค้ามัดจำ
ขอฟังราคาหน่อยได้ไหมไม่ต้องหรอกมั้ง
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าเอาไปต่อแล้วค่อยว่ากันตามไปหาดูอยู่ที่ไหนกัน
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้เอ้า นี่
อันนี้เป็นสายแท้ครับตัวนี้ สายลำโพงแท้เบอร์
อันนี้น่าจะ10 เมตรขึ้น
เดี๋ยวไปดูเบอร์ 2.5
ครับ
ครับ
น่าจะ10 เมตรขึ้นตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ เส้นนี้เอาสัก250 บาท
250 บาทตัวนี้อยู่ที่ประมาณ10
ครับ
เมตรขึ้นเด้อ
ครับ
อ่ะพี่น้องแคปเอาเองเด้อแล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ก็แท้เหมือนกันครับ สายแท้เหมือนกันอันนี้เบอร์เล็กกว่าหรือเปล่าเนี่ยดูผมดูเบอร์แป๊บนึง ยูนิคอร์น1.5 ครับตัวนี้
อันนี้
ตัวนี้น่าจะประมาณ20 เมตรขึ้นเนาะ
20 เมตรขึ้นแน่นอนครับตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้
ผมเอา500 บาทแล้วกันครับ
500
ครับ
หัวลีดมีข้างเดียวนะครับผมไม่รู้
เดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวผมหาหัว
หัวลีดอ๋อไม่ใช่หัวลีดหรอกแต่คือเดี๋ยวอาจารย์ใส่ให้
เดี๋ยวใส่หัวให้ครบให้
2 อันเนาะ
ครับ
โอเค500 บาท
ครับ
สายแท้ครับตัวนี้
สายแท้ครับ
แล้วก็สายเมน
ตัวนี้ไปแล้วเงินไปแล้ว
นี่เลยตรงขาเลยอาจารย์
สเต็ปเนาะ
เจริญสุข
ครับ
80M
80 แอมป์
ล้อพิการข้างหนึ่งบ่
รอพิการครับข้างหนึ่ง
โอ้นี่ล้อหลุด แต่ว่าใช้งานได้เนาะ
ครับอันนี้มีปลั๊กมาให้อย่างนี้ครับ
โอ้ปลั๊กสายใหญ่
ครับ
นี่ แล้วก็ตัว ปรับไฟเข้าตัวนี้มีหมดนะครับ
ใช้ได้ครับ
รุ่นนี้จะไม่มีตัว เสียงเข้าด้วยที่มันเป็นสวิตช์
ครับ
พี่น้องดูดีๆนะด้านหลังขั้วอยู่ไหมอาจารย์
นี่
อ๋อขั้วเขาทำเปลงให้ง่ายๆอย่างนี้เลย
ครับ นี่ครับเสียบได้เลยถ้าเราไม่เสียบเราก็ตัดออกเนาะ ตัดออกแล้วพันเอาไป
แต่ถ้าอยากปลอดภัยนี่ซื้อหัวเสียบมาดีกว่า
ใช่ แล้วก็มีปลั๊กให้ออกมาเป็นปลั๊กเสียบได้เลย
ใช้งานได้ปกติ
ครับผม
80M
80 แอมป์
ตัวนี้ได้กี่บาท
ตัวนี้ เอาราคาพิเศษเลย 5,500 บาท
ครับ 5,500 บาท
ครับ
ราคารับเองเด้อ
ครับผม
โรคมีเจ้าของยาอาจารย์
รอกตัวนี้ยังครับรอก
โรค1 ตัน
ตัวนี้น่าจะยาวประมาณ
อู้ยาวนะ
ยาวน่าจะ5 เมตรเนาะได้ไหม
โอ้น่าจะยาวอ่ะ
ใช่ไหมผมว่ามันยังไม่ได้ดึงดูเลยอะ ถึงไหม5 เมตรอาจารย์ว่าถึงไหมถึงแล้วเนาะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใครจะเอาทักหลังไมค์มาเดี๋ยววัดให้
เนาะ อ๋อโอเคเดี๋ยววัดให้เนาะ
อันนี้กี่บาท
รอก 1,000 บาทครับ
1,000 ถ้วน
ครับ 1,000 ถ้วน
อ่ะโซนนี้เหลืออะไรบ้างอาจารย์
ส่วนนี้หมดแล้วครับส่วนนี้ หมดแล้วหมดแล้ว
สเต็ปลงสเต็ปดาวไปหมดแล้วเนาะข้างหลัง
ตัวนี้ยัง เอาไหม
อ๋อตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ
มาแล้ว เคยลงไปแล้วรอบคลิปหนึ่ง
ใช่ไหม
ครับ
อีจริงนี่ ใช่ลืมกันแล้วบ่
ลงไปหรือยังผมก็ลืม
เอ๊ะไอ้เขียวนี่มีเลยบ่ ลงหรือยัง
ตัวนี้เนี่ยเป็นของผมใช้เองนะตัวนี้ เอาตัวนี้ดีกว่านี่
อ๋อ เอ้า
เผื่อมีคนอยากใช้
ใช้งานได้ไหมนี่
ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่
โอ
เพราะว่า
้ มันเป็นตัวหมุน
มันเป็นตัวหมุนมันต้องใช้ตัวนี้มันจะเป็นไฟ12 โวลต์มั้งนี่ ใช่ไหม
เอาสายช่างไปดูนะครับนี่อุปกรณ์จะมีอยู่ประมาณนี้
ครับ
ลูกโป่งลูกปืนตัวเฟืองมีครบหมดส่วนจะไปต่อให้มันหมุนยังไงพวกเราไม่รู้
ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าตัวนี้หลังไมค์เข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คให้ถ้าสนใจ ครับ
ไม่แพงแน่นอน
ไม่แพงครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมเช็คให้
เอา step down มา
step down
ลูกพี่ดึงแค่ดูเฉยๆก็ได้มั้ง
100 แอมป์ครับ100 แอมป์
วันนี้100บอก
ครับ
อ๋อมีกองเกิงอะไรให้ครบเลยแบบนี้เลย
ครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลให้ครับ ครับ
ยี่ห้อเป็นอาทิตย์
นี่ครับ
โอ้มีเบเกอร์ใหญ่เลย
ครับเบเกอร์
อ่ะพร้อมเข็นเลย100แอมป์ล้อสวยๆ
พร้อมเขียนเลย ครับ 7,000 บาทครับตัวนี้
7,000 ถ้วน
ครับ
เอาแค่นั้นพอ
เซตนี้เลยครับเข็นได้เลย ครับ
ไปหมดยัง
ไปทางนู้นดีกว่าครับ
ไปข้างหน้าดีกว่าครับหมดแล้วครับผมตรงนี้ นะครับหรือว่าเห็นตัวไหนก็แคปหน้าจอมาถามกันได้นะครับผม อาจารย์
เอาปลั๊กไฟเนาะ
ปลั๊กโหลด
ครับปลั๊กโหลด
ใช้งานอย่างนี้
สวยมากเลย
<laughs> โอ้นี่ถ้าไม่เห็นว่ามีรอยน็อตตรงนี้นิดนึงนี่ไม่รู้เลย นะครับเป็นของแบรนด์อาร์โทนอิเล็กทรอนิก
ครับ
ตัวนี้เขาเรียกยังไงอาจารย์ รู้เรื่องไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้นะนี่เขาเรียกยังไง
เขาก็เรียกปลั๊กโหลดอะเนาะครับ
นี่อ่ะจะโหลดกี่เท่าไหร่พี่น้องดูเอาเองเนอะ
สวยสภาพสวย พร้อมปลั๊กเลยพร้อมสายเลยครับ
ใหญ่มาก
พร้อมสายเสียบใช้งานได้เลยดึงออก
ใหม่จริงตัวนี้นี่ อันนี้ได้กี่บาท
2,700 บาท
2,700 บาท
ครับ
สวยๆเลยครับผม แล้วก็ขามอนิเตอร์ไหม
ครับผม
เป็นขามอนิเตอร์ตัวนี้ต้องแจ้งก่อนตรงนี้เป็นเหล็กด้วยพี่น้องนี่เหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับ ลูกยาง ก็จะหลุดหายฝั่งนี้หลุดหาย2ตัวนั้นหลุดหาย1นะครับมีตัวเสียบมีอะไรครบอาจารย์คู่นี้กี่บาท
คู่500ครับ
คู่นี้500 บาท
ครับ
ขาเหล็กเด้อพี่น้อง
ครับ
มอนิเตอร์กี่นิ้วครับ
10 นิ้วครับ10 นิ้ว เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ
อ๋อเปิดได้ป่ะ
เปิดนะเปิดไว้ดูเมื่อกี้นี่
ตกไหม โอ้งานตัดสวยครับพี่น้องนี่ นะฮะ10 นิ้ว เป็นมอนิเตอร์ โดกเป็น10 นิ้วของแบรนด์ไหนอาจารย์
ไม่แน่ใจนะว่าแบรนด์ไหนนี่ จะมี network ให้
อ๋อมี network ด้วย
ครับ
โอ้ไม่มียี่ห้อครับพี่น้อง no name มาเลย
network
นั่น network สวยนะ
ครับ
งานสวยตะแกรงปั๊ม นะครับผมแล้วก็ในส่วนของโอ้ตะแกรงเป็นตะแกรงตัดเด้อแต่หักได้สวยครับมีฟิลเตอร์ครบ ตัวนี้พร้อมดังเลยใบละกี่บาทอาจารย์
ใบละ 1,800 บาทครับ
1,800 บาท แหลม88แบบนี้เลยแล้วก็ดอก10
ครับ
นิ้วตัวนี้10 นิ้วเด้อพี่น้อง
ครับ10 นิ้วครับ
นะครับอาจารย์มีตัวไหนที่ยังไม่ขายบ้างที่ยังไม่มีเจ้าของแหลมไหม
ยังครับ
แหลมมีเจ้าของยัง
ยังครับยัง
แหลมนี่ขายยังไงดี
ก็ แหลมตัวละ800ครับ เป็น
800นี่พร้อมปากด้วยยังไง
ไม่เฉพาะแหลม
อ๋อเฉพาะตูด
ขนาดเท่า D750 นะครับแต่เป็นตัวสีดำเนาะเหมือนจะเป็นมันคล้ายๆพวก Nexo พวกอะไรนะผมก็
ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนแต่เสียงดี
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ ครับ
หวยเดิมนะครับนี่ตัวนี้
ขนาดเท่า750เลย
ครับ 800 บาท
ตัวละ800 บาทครับ
แล้วปากไฮบริดแบบนี้เหรอครับ
ปากนี้จะมากับตู้ช่างน็อต
คือเราจะถอดให้คืน
ก็ ปากนี่ ปากตัวละ200ครับปาก
ตัวละ200 บาท
ครับผม
Network Armature รุ่นแรกครับ นี่นะฮะก็ตัวนี้สมบูรณ์
ครับ
ตัวนี้แตกเฉยๆแต่ใช้งานได้
แตะได้ก็แตกนิดหน่อย
แต่แค่เปลือกเฉยๆครับผม
ครับ
Armature นะครับตัวนี้
ก็จะมีอยู่4ตัวครับทั้งหมดโอ้6ตัว6ตัว
เป็นรุ่นนี้เลย
ครับผมยังไม่ได้แกะออกจากตู้ มี6ตัว
ได้ตัวละ
ตัวละ700 บาทครับ
700 บาทตัวนี้
ครับ2 คูณ 1
จะเป็น2 คูณ 1นะครับ
ครับ2คูณ 1
Armature เด้อพี่น้องตัวนี้นะครับผม ตัวไหนอีกจาน
อ่ะ
มิกไหม
มิก ใช้ปกติทุกช่อง
แคปล่า
ครับ
นี่นะครับผมจะเป็นตัว มินิ160นะครับตัวนี้ก็16ช่อง เอฟเฟกต์99 DSP นะครับนี่พี่น้องดูเอาเองมี Equalizer ใช้งานได้ปกติมีในส่วนของเอฟเฟกต์เนาะตัวนี้
ครับ
test แล้ว
เสร็จแล้วปกติทุกช่อง
สภาพโดยรวมมีกล่องมาไหมอาจารย์
กล่องไม่มีมาครับเป็นเหล็กไม้
อ๋อไหนเนาะเหล็กไม้อยู่ไหน
นี่เป็นเหล็กไม้ถ้าได้เอาก็พร้อมเหล็กไม้ไปเลย
อ๋อมันก็
นี่ใส่เหล็ก
ก็ใส่ได้อ่ะกันฝุ่นกันอะไรได้เหมือนกัน
เหล็กไม้มีเหล็กไม้ให้
นี่ครับผมใส่ให้ไปเลย
ครับ
อันนี้สภาพโดยรวมสวยครับพี่น้องนี่ จานตัวนี้ได้กี่บาทสวยๆแบบนี้
2,700 บาทครับ
2,700 บาทเอาแค่นั้นพอโอ้โหนะฮะ16
ครับ ครับ
ช่องนะพี่น้องใช้งานได้ปกติเอฟเฟกต์หวานๆของดีก่อนไหม
ครับ
ทับ
อ๋อครับอ่ะ
นะฮะ เมกา902 ตัวนี้ไม่โปรเด้อพี่น้องนะครับได้มา 2แท่นแล้วก็เจ้าอะตอม3200เอาอะตอมก่อนไหมจาน
ครับ อะตอมก็10,500 บาท
ตัวนี้สติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยเดี๋ยวเนาะใช่ไหม
อยู่ครบครับสติ๊กเกอร์ไม่ขาดทุกตัวสติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดครับ
นะครับ ใหม่จริงนะพี่น้องนี่ สวยมาก ลูกค้ามือเดียวบ่
มือเดียวครับมือเดียว
10,000เท่าไหร่นะอาจารย์
10,500 บาทครับอะตอม
15,000 บาทราคารับเองเด้อแล้ว902เดิมๆเหมือนกันสภาพสวย
ครับ เดิมๆครับเดิมๆ
อันนี้ได้เท่าไหร่อาจารย์
28,900 ครับ
28,900 บาทมีอยู่2แท่นตัวนี้ก็ลูกค้าใช้งานแค่มือเดียวตัวนี้สวยมากเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
มีกล่องให้ไหม
กล่องไม่มีแล้วครับ
มาแค่นี้เลย
ครับผม
นะฮะอ่ะมาที่ยามาฮ่าตัวนี้ สวยจังอาจารย์
ครับ
เทไหม
เอาไม่แท้ครับตัวนี้
วู้แต่ทำไมมันเนียนยังนี่
แต่ว่า เสียงดีครับ
เนี่ยครับผมออกเป็นเหลืองทองว่าอย่างสวยครับอีโคไลเซอร์ตัวนี้นี่เป็นสไลด์สั้นเด้อพี่น้อง
ครับ
ยามาฮ่าไม่รับประกันว่าเทนะครับแต่ใหม่มากได้กี่บาท
ตัวนี้ 2,000 อ่ะลดจากคลิปที่แล้ว 2,300 บาท
2,300 บาท แล้วเจ้าทาดาตัวนี้ล่ะครับผม
ทาดาตัวนี้ก็เสียงดีเหมือนกันครับทาดาตัวนี้เอา
ครับ
1,800 บาทแล้วกันครับ
1,800 บาท ตัวชั้นเดียวเหรอครับอาจารย์
ชั้นเดียว 1,000 บาทครับ
SAE PXM 10 2แท่นตัวนี้
7,900 บาท แท่นละ
แล้วก็ Modify MV 3002
9,000 ครับ
แล้วก็ Hammer
แท่นละ 9,000 นะครับ
นะครับตัวนี้ยังอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ยใครที่อยากได้ของแรงเจ้าตัว
ครับ
RCX
ตัวนี้ปิดจอนะครับ
นะครับ โอ้นี่บอกเหลือ2แท่นสุดท้ายนี่บอก
ปิดจอ ครับ
อันนี้เป็นรุ่น3,000 ทั้ง 2ตัวเลย
3,000 3,000 ใช่ไหม
3,000อาจารย์
ครับ
ตัวนี้ได้แท่นเท่าไหร่ลืมแล้ว
ตัวนี้ มันจะมีตำหนิผมก็เลยว่าผ่านก่อนเดี๋ยวผมขอเช็คมันก่อนครับมันมีตำหนิ
อ๋อได้อ่ะ อาจารย์เหลือตรงไหนบ้างที่มาใหม่และไม่มีเจ้าของบ้างครับ
นี่ มานี่
เป็นมารินี่
ครับ
260 RTA
ครับ
ทั้ง2ตัวเลย
20P ตัวหนึ่ง
โอ้ข้างล่างนี่เป็น 260P
ครับตัวล่างจะมาพร้อมกล่องที่สวย สภาพสวยมากครับ
โอ้โหนะฮะนี่ข้างล่างครับกล่องครบ
สวยมากครับ ครับ
นะฮะตัวบนก็ไม่มีกล่อง
ตัวบนไม่มีกล่องครับ
อ่ะจาน RTA ก่อนกี่บาท
8,500 บาท
8,500 บาท แล้วก็ตัวล่างล่ะครับ
ตัวล่าง6,700 บาท
6,700 บาท Mixer
ครับ
NTS
ครับ
ตัวนี้
ใช้งานได้ทุกช่อง
โอ้ตัวนี้นี่
สภาพสวยอยู่ครับสวยอยู่
สวยมากครับพี่น้องนี่
ดู
ออกเป็นอ๋อนี่เสียบด้านหน้าเลย
ครับ
แล้วก็จะมีปุ่มเหมือนพวก
ครับ
ยามาฮ่าครับพี่น้องนี่เจ๋วจ้าบเลยนะครับ
EQ สองชั้นเลย
อีควอไลเซอร์ด้วยเอฟเฟกต์ด้วยเนาะ
<laughs> ครับเอฟเฟกต์ครับ
อ๋อนี่อ๋อ
บลูทูธนะมีครับ
สภาพสวยมีเหล็กมาไหมอาจารย์
ตัวนี้ไม่มีครับไม่มี
ได้ตามนี้เลย
ครับ
ได้กี่บาท
3,200 บาท
3,200 บาทโอ้โหราคานี้ยั่วๆมากเลยครับพี่น้องนะฮะแล้วก็ดอกไหม
ดอกครับดอก
12 นิ้ว คาเนะ
ชนะเลิศเทอร์โบ
อ๋อเป็นตัวใหม่ล่าสุดหรือเปล่านี่
ไม่รู้ตัวใหม่หรือตัวเก่าผมก็ไม่แน่ใจรุ่นนี้นี่ใช่ไหม
เราจะคุ้นแบบตูดเหลืองๆนะ
โอ้ใช่ไหมใช่
อันนี้ไม่เคยเห็น
ครับ
หรือว่าเขามาก่อนมาหลัง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาตามนั้นแหละ
ครับ ชนะเลิศเทอร์โบ
12 นิ้ว
ครับ
เดิมๆเลย
เดิมครับเดิมดอกเดิมครับ
โอ้โห นะนี่สวยมากนะครับมีอยู่4ดอก
ครับ มีทั้งหมด12 ดอกครับ
12 ดอก
พอดีผมแกะออกมาไม่หมด
อ๋อแล้วก็โครงก็จะเป็นโครงหล่อแบบนี้เลย
ครับ ครับ แบบนี้คงหรอแบบนี้ครับ
ได้กี่บาทจาน
ดอกละ 1,400 บาทครับ
1,400 บาท
400 บาทครับ
โครงหล่อด้วยพี่น้อง
ครับ
นะ
ชนะเลิศเทอร์โบ
อาจารย์มีตัวไหนอยากนำเสนออีกไหมหมดยังที่ยังไม่มีเจ้าของ
เอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวไหนครับ
ตู้เนาะตู้8 นิ้ว
อ๋อ RCF แน่นอนนี่นะครับไม่ใช่ PS เด้อพี่น้องตัวนี้8 นิ้ว2x1 บ่
ครับครับ2 คน 1ใหม่มาก สภาพใหม่มาก
พร้อมดังดูยังไงอาจารย์
<laughs> พร้อมดังเลยครับ
ไอ้ยะ
เดี๋ยว
โอ้นี่เลย เอาแกะได้ด้วยบ่
ผมไม่ได้ปิดไว้เดี๋ยวนี้
ไหวไหมอาจารย์เดี๋ยวเล็บฉีกเด้อ
<laughs>
<laughs> นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์แม็กนำแกะแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเจ้าจ้าบเลย อ๋อนี่ครับผมแหลมเป็นพวกตระกูลยูนิคนะครับส่วน
เป็น แหลมคอม
ดอกก็คล้ายๆ สีสันเหมือนดอกรถยนต์เลย
ครับ
เสียงดีไหมอาจารย์
เสียงดีครับใส่ปิ้งเลย
โอ้เนี่ย
นั่นแหละ
ด้านหลังมีเพจด้วย
ครับ
สภาพโดยรวมไม่แตกไม่หักไม่บวมครับสภาพยังสวยๆเลย
ใหม่มากครับ
แยกหรือว่าคู่
อ้าวขายเป็นคู่ดีกว่าเนาะ
เนาะไปอันเดียวนี่น่าจะน่าเกลียด
เอาใบเดียวมันก็กระไรอยู่เนาะ
กี่บาทอาจารย์
เอาผมเอาใบละ1,500พอ
1,500 พร้อมดัง
ครับ แต่แกงปั๊มสวยๆนะครับ
โอ้โหแค่ตู้ก็คุ้มแล้วมั้งเนี่ยราคานี้เลย
ใบละ 1,500 ครับ ครับใบละ1,500
ครับผม
ครับ
อ่ะ ก็
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อนเนาะ
เนาะ สินค้าด้านหลังก็จะมีพวกเซนเซอร์ยังอยู่เด้อพี่น้องตามไปดูคลิปเก่าได้โทรมาก็ได้
ครับผม
นะครับตัวละ เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันหลังไมค์แล้วกันนะครับสินค้าวันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชม20กว่านาทีชื่นชอบตัวไหนก็เบอร์โทรศัพท์โทรมาแล้วกันหมดหรือยังจัน
ครับผมหมดแล้วครับ
แน่แล้วเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิม
ครับ
ชื่อบัญชีของเราต้องชื่อ
วัชระโพแก้ว
นอกจากนั้นตัวใครตัวมัน
ครับผม
<laughs> จะบัญชีไหนก็ตามขอแค่วัชระ โพแก้วก็ ใช้งานได้นะครับสำนักงานของเราก็อยู่ที่บ้านอะไรตำบลตากูอำเภอขวาวศรีนครินทร์ปักหมุดมาบ้านผู้ใหญ่ได้เลยครับพี่น้องหาไม่ยากมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไม่มีเก็บปลายทางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับไม่มีครับ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ผมสองคนไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม